<coughs> ผมขอเรียนเชิญคุณยอนมาตรงนี้หน่อยได้ไหมครับ อืม ได้สิ หักนิ้วทำไมอะครับ อ๋อ ผมจะเอาไว้นวดครับ นวดแป้ง นวดหน้าคุณนะครับ
แน่จริงก็ดึงกูเลย
เฮ้เฮ้มานี่
กูเหลือจะโดนแล้วนั่นแหละเออ
จาก
จ่างู คุณอภิมหากาพย์ขอเรียนเชิญคุณมาตรงนี้หน่อยครับ
แต่ถ้ากูปฏิเสธที่จะไม่ไปนี่มันจะเป็นการเสียมารยาทหรือเปล่าวะ
และถ้าใครสนใจจะเติมเกมนะครับ
เจ็บ
ก็ดีเลยเพจพ่อมด
เจ็บ
Clever Pay ครับผม
เจ็บ
สะดวกรวดเร็วปลอดภัยว่าใช้แค่
เจ็บ
Open ไอ ดีเท่านั้น
เจ็บ
จิ้มได้เลยที่ลิงก์ข้างล่างนะครับ
เจ็บ
ถูกกว่าเติมเองร้อยเปอร์เซ็นต์
กำลังจะมีคนขึ้นสวรรค์เชื่อกูไหม
สวัสดีครับสวัสดีครับ ผมย้อนนะครับ ผมย้อนนะครับ
จู
สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ผมแกลกเองครับ ผมจิตใจงามและเป็นสุภาพบุรุษมากเลยครับ ดังนั้นเอ่อผมขอเรียนเชิญบัฟฟ้าทีมตรงข้ามครับ
นี่ไง อ้าว มากเฮ้ยดึงไปไม่ถามจิตใจกูเลยสักคำ
โอ้และดูทุกคนรักผมมากๆเลยนะครับมันจะเป็นการเสียมารยาทไหมครับ
เคแล้ว เคแล้ว เอ็ง
คุณเตียวเซียน ถ้าหากผมจะขอเรียนเชิญมาตรงนี้หน่อยครับ
ฮะโอ๊ย ฮะ โอ้โห โอ้โห อิลาชัยมาเซ
แม่งเอ้ยดึงไปยังที่เปลี่ยวนึกว่าจะใส่เดี่ยวที่แท้มั่งลุม
พวกเราเป็นสุภาพชนครับ
ใช่แล้วค่ะ
ดังนั้นก่อนทำการอะไรพวกเราทำการเรียนเชิญแล้วก็ขออนุญาตทุกครั้งก่อนครับ คุณทูเรนครับ เรียนเชิญมาที่ตรงนี้ด้วยคร
เอ้ยขออนุญาตัตืบด้วยค่
บ
โอ้
ะ นี่ไงค่ะ ขออนุญาตรุมกระตืบนะคะ
โอ้โหตั้งแต่กูเกิดมากูไม่เคยเห็นคนไหนนิสัยดีขออนุญาตก่อนลุมกระตืบคนอื่นเลยเว้ย
ใครก็รู้ที่นี่ ROV
ทางเราต้องขอกราบขอบพระคุณคุณเรียวมาล่วงหน้านะครับที่อุตส่าห์ยืนให้เราลุมสหบาทาขนาดนี้ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ นี่ไงเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอบคุณค่ะ กูจะไม่ยักก็ได้กูไปอนุญาตตอนไหนวะเนี่ย
แค่คุณกระพริบตาก็ถือว่าเป็นการส่งซิกแล้วล่ะครับ
โอ้โหกูไม่ได้ส่งซิกกูแค่อ่อยคลิปอยู่โอ้โหคนบ้าคนบออะไรอ่อยคลิปวะน่ะ
ทางเราก็ต้องขอขอบคุณคุณทูเลนครับ
กูอีกแล้วเหรอ
เจ้าภาพเจ้าเก่าเจ้าเดิม
โอ้โห
เรียนเชิญมาที่ตรงนี้ครับ ดูดครับอ้าวกูดูดใครวะเนี่ยอ้าวโดนเฉย
หายตัว มาไอ้หายตัวอยู่ยังดูดกูอีกแล้ววะเนี่ยยโกวา
ยา ยา
ตายอย่างสงบลงศพสีโกโกวา
มากเอ้ยแล้วไอ้สีโกโกวาเนี่ยมันสีเป็นไงวะน่ะ
อย่างเขาเดือนหก ฝนก็ตกลำลำกบมันก็ร้องงึมงำและผม
เรียนเชิญครับ
ละกูตอนนี้ล่ะ
ฉันสาบานกับตัวเองว่าหลังจากนี้ฉันจะยืน safe safe ไม่โดน
เรียนเชิญครับอิราชัยมาเซ
ดึงอีกเป็นโอ้โหเอาเลยเต็มที่เพื่อน
น
เออ มึงเล่นกันไปเลย กูกดออกเกมเลย
อย่างเขาเดือนหก ฝนก็ตกพลึมลำก็มันก็ร้องงึมงำและดมไปทั่วท้องนา ฝนตกกล้าใดคิดถึงหวานใจ แท้ว่าโดนดูดแล้วหนอแก้วตา ช่วยน้องพี่มาช่วยพี่ได้ไหม โอ้ยสตันเยอะเกินดีอ่ะ
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับขออนุญาตลุมกระตืบนะครับ
อนุญาตนะคะ ขออนุญาตค่ะ
ขออนุญาตครับ
อิชิตใช้มาเซน
อิชิระเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์สูบซาบอครับ
สุดท้ายแล้วพวกผมก็สามารถชนะได้แบบสุภาพชน ขออนุญาตนะครับอิชิระไม่ใช่วิธีกระโตฟัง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 ซิมเบิง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูรู้สึกว่าภาษาญี่ปุ่นมึงนี่แปลกๆฮะ
ไม่แปลกแล้วครับมันเป็นธรรมดาของภาษาญี่ปุ่นครับโซลาเอาเอ
เอมิฟุคุดะ
เลวะอังโก
มาเอ้ยรุ่นใหญ่ซะด้วยชาต้าเป็นสังคัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กูรู้สึกว่ามันเริ่มไม่ใช่ภาษาญี่ปุ่นแล้วนะเพื่อน
จ่างูสองแสนซับแต่งชุดซิสเตอร์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูเอะใจตั้งแต่ลาบแล้วกูว่าอย่างไงก็ไม่ใช่ภาษาญี่ปุ่นน่ะ